ไปงานหนองคาย
คาย
ไปด้วยกันไหมใช่ไหม
อันนี้ก็หนองคาย
ใช่ไหม ครับผม
ไปทำธุระที่อุดรก่อน
ครับผม
เอาเอาเดี๋ยวโอ้ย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 
ไป คือมีลูกน้องมาหลายเถอะ
อันลุง ไปไหนฮะไปไหน
สิไปหนองคายกัน
ตามเล่าไหนเนี่ย
ฮะ ฮะ ข้างคืน ไปแบบด่วนๆส่วนเพิ่นเมื่อคืน ไปกันเลย
ยังวะเป็นไงวะ เขายังไม่ได้หา
บ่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 มีหยังลวงหนาเลยนัดกันไปเลย ไปไปก่อน
ไปแล้วเพราะว่า ห้องเราผมมีงานไปทันที คนหาค่าเลย
ไปกันง่ายๆแบบนี้แหละบ่ต้องนัดล่วงหน้า
สวัสดีครับเจอกับ Loongder Rider ด้วยครับมื้อนี้ มื้อนี้สิออกพาเลาะครับ มื้อนี้สิพาเลาะไปทางจังหวัดหนองคายครับ ไปกันแบบบ่ได้นัดล่วงหน้านี่นะครับ ไปกับไทเกอร์ครับคันหนึ่ง พอดีหมู่พวกทางหนองคายครับเขาบอกว่ามีงานร่วมกลุ่มของกลุ่มฮาร์เลย์ครับ คันว่างก็อยากจะเชิญไปให้ไปร่วมงานนำครับ ก็เลย ขับมาในระหว่างทาง มาเจอกลุ่ม มาเจอกลุ่มบิ๊กไบค์คือกันครับ มาเจอกลุ่มบิ๊กไบค์ครับสามคันอยู่ข้างหน้าครับ ผมเลยชะลอชะลอเบิ่ง ว่าสิไปแม่นไปงานเดียวกันบ่ เจอเพื่อนร่วมทางครับ เป็นกลุ่มบิ๊กไบค์เห็นป้ายทะเบียนสีเหลืองๆนี่น่าจะเป็นมาจากลาวครับ อ่าคันนี้เป็นเวอร์ซิตครับเวอร์ซิต จบลงมือทักทายกันตามภาษาครับ โอ้คันนี้เป็นฮาร์เลย์ครับฮาร์เลย์ฮาร์เลย์ บ่รู้ว่าเป็นทะเบียนลาวบ่คันเวอร์ซิตเมื่อกี้เป็นทะเบียนลาวครับทะเบียนสีเหลือง มีคันหนึ่งครับคันที่สามอ่าให้เขาไปก่อนครับให้เขาไปก่อน มิตรภาพระหว่างทางครับ อ่าเขาลบให้อ๋อทะเบียนลาวครับสีเหลืองโอ้นี่มาเป็นคู่ครับ เดี๋ยวไปถึงไฟแดงถ้าหากไฟติดไฟแดงก็คงได้ทักทายกันครับ
ไปงานหนองคาย
หนองคาย
ไปด้วยกันไหมใช่ไหม
อันนี้ก็หนองคาย
ใช่ไหม ครับผม
ไปทำธุระที่อุดรก่อน
<laughs> ครับผม
มาจากกรุงเทพปุ่นอ่ะ
แม่ผมอยู่ขอนแก่น อยู่ขอนแก่นครับ ไปกับไทเกอร์อีกคันหนึ่ง เดี๋ยวปั๊มโชว์ก่อน ปั๊มโชว์มันก่อนมันตั้งไว้ได้ โอเคได้ละ โอเค
หลังจากแวะกินข้าวข้างทางเรียบร้อยแล้วครับ ก็เติมน้ำมัน เติมน้ำมันแล้วก็เดินทางต่อครับ จุดหมายปลายทางที่หนองคายครับ ถ้ามักคลิปแบบนี้ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเด้อในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้คงไว้แค่นี้เด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ